สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัว ครัวอีนางทิพย์ครับผม มื้อนี้สิมาถ่ายบรรยากาศการ ตำบักหุ่งสู่ฟังสู่เบิ่งสู่ชม ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใด ตำหยังนี่
สวัสดีจ้าอันนี้ตำธรรมดาจ้ะ
ตำธรรมดา เบิ่งหันนี่โอ้ จังครับถ่ายนำบ่ทันครับพี่น้องมัน ชุลมุนกันเบิดซุคนเลย ทั้งหลังก็
เลี้ยงลูกหน่อยไปนำ
เลี้ยงลูกน้อยไปนำคือแล้วบัดนี้ซ้อมไว้ก่อน
หมอเขาควมเลยแล้วเขาเอิ่น
ตำธรรมดาจักบาท
ธรรมดา30จ้า
ธรรมดา30ปลาเผาก็มี เดี๋ยวอิหยัง ผิดรูปแล้วครับถ้าพี่ ใส่งานหนัก ให้พาไปเบิ่งปลาเผาก่อน ปลาเผาหรือปลาปิ้งนี่ นี่ มื้อนี้ไซส์ใหญ่ตัวละ ธรรมดา150มีเมี่ยงพร้อม180ครับผม บรรยากาศร้อนๆแดดๆจักหน่อยหันหัวเข้าไปในร้าน ขอบคุณครับแม่
จ้า
<laughs> แม่ค้าคือเปิ้นเวินอยู่จ้ะ
มันเบิ่นเอาหัวหมุน
Number one ว่าซั่นตั่วเพิ่นว่า
ตำยัง70 บาทท้องถิ่นอ่ะเออไม่ใช่ตำป่ากับตำธรรมดาใช่ไหม90
กำลังตกลงราคากันอยู่
อบต อ๋ออันนั้น70ของ
กำลังแยกเงินกันอยู่เมื่อกี้ไปส่งตำแล้วก็ไปส่งเพิ่นนั่นนู่นนี่หลายเจ้าหลายนาย
โอ้ยเอามาแล้ว
หลายเจ้าหลายนายติหลายเจ้าหลายคนพี่น้อง <laughs>
ใช่ให้แม่ใช้
เอ้าปิวสั่งว่าหั่นนี่เด้ <laughs> เอ้า หนูลิง หนูลิงหนูลิงเออ
เองเอาไว้
เป็นได เว้าผู้เดียวบ่บัดนี้
กิน
หือ เว้าผู้เดียวจม เออ
อยากนอนวันนี้
<laughs> ตายแล้วบัดนี้ เออจมแล้วบัดนี้แม่มันนั่งแม่มันเฮ็ดปากอิหยังน่ะ หรือลูกหิวน้ำมีฟองหรือเปล่า หรือแม่มันหิว
บ่ลาว่าไปหวังว่างว่างหิวหรือเปล่า
ว่างวางวาง อันนี้ไฟย่ำครับพี่น้อง
ไปหวังว่างว่างสนะ
คนละยำ
ไม่ใช่ยำอันนั้นอันนี้ยำมะหงนะครับ
เดี๋ยวเด้อ
<laughs> ยำมะหงนะครับ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะคะ
พี่ตะวันสดสวย
เดี๋ยวไปล้างมือกันนะ
สาวเสื้อลายของเรานะครับ
อาจารย์จ้าจ้าจ้า
อันนี้ก็ตำธรรมดาอีกโคกนึงกันวะนี่
จ้ะ
ผ้ายางวน
วัดเอ้ย
แล้วก็หนู
วัดเอ้ย โอ้
นี่แหละพี่น้องก็สิยุ่งสิละเบิดมือ แต่ว่าก็มีแนวพักยามพักอยู่
เมื่อนี้มีของถมเลยจ้ะ
แม่นวันนี้วันอังคาร
แม่นผลเขาเจ้ากำลังแต่งอยู่
ตลาดกำลังตั้งร้านครับพี่น้อง บักพริกมื้อละจักโลนี่คือคิดว่าที่ผ่านมามื้อละ3โล
3โล บ่ได้ขายดีแล้วจ้ะใส่เพิ่นหลาย
ใส่หลาย มารอบสองยามใดมีแต่ว่าเผ็ดปักเผ็ดพอดี
เอา4 เม็ดก็พอ
เอา4เม็ดก็พอ ทั้งนี้มักจัดหนักนะพี่น้องก็เลยให้เต็มที่ไปเลย
เรื่องนึงนั้นลูกค้าห้อย โต๊ะลูกค้านั่งถ่า
เบิ่ง ผมถ่ายนำบ่ทันผมก็อยากขายในร้านเด้อพี่น้อง ลูกค้านั่ง4โต๊ะ4เก้าอี้4ตัว
มีเก้าอี้ยืนสอง
อันนี้เฮาก็มีครับตั้งโซนหน้าร้านขายไปนำ ขนมจีนกับปลาร้าพี่น้องสั่งได้คือเก่าครับ ผมไปส่งให้ได้คือเก่า
อืม
ห่วยอิหยังคือหื้อ
คือตาจังสัน
แซ่บบ่
เข้มเข้ม
เข้มเข้มนี่นะพี่น้องสโลแกนร้านเฮา เอาตำอีกแล้ว
ตำหยัง
เอาหวัดดีครับแม่
สวัสดีครับ
ตำยังมาบายอยู่
ฮะ
ตำโคก
คนละตำคนละตำ
ตำเข้าไปตำมันเข้าไป
อันนั้นมันตำขึ้นต้น
ตำบักหุ่งแซบนัว ครัวอีนางทิพย์
ครับผม
ตำป่าค่ะรอบนี้
อันนี้ตำปลาบ่บัดนี้
จ้ะ
ตำปลาตำปลานี่ ใส่เครื่องออกแนวจั่งใดครับจั่งว่าปลานะ
เป็นหอยค่ะแล้วก็หน่อไม้ ค่ะ
หอยนี่อยู่ในน้ำเลยครับ
เน้นหอยค่ะ
จั่งใดจั่งเน้นหอย
แล้วก็หน่อไม้ดองไม่ใช่
หน่อไม้ดองส้มผัก
ผักดอง
ผักดอง
อืม
มาอีกแล้วครับลูกค้า
เอายังจ้า ปลาเผาทานไหม
ปลาเผาบัดนี้
180จ้า
เมี่ยง180จ้าเพราะว่า
ส้มตำเอาไหมคะ
ส้มตำเอาตำหยังครับ ตำปลาอีก
จ้า
เผ็ดบ่ครับ
แล้วครับ ต้องถามว่าเผ็ดบ่พร้อม
ดูลูกค้าคนสวยลูกค้าคนสวย
เออถูกใจไหมคะ ลูกสาวคนสวยครับผม ปะดุงปุ้งปิง เอาคำหยังเจ้าอะ แผนกแบกของเติมของครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ทันช่วงปานใด ยังไม่ค่อยช่วงนะครับ
เมื่อคืนนี้แผนกส่งเหล่าส่งจังไดไม่เมาใช่
โอ้จักส่งแนวใดลูกค้าก็ยื่นให้ติ
อืม
โอ้ปฏิเสธคนบ่เป็น
ครับ
ภาพตัดเลยบัดนี้ เอ้าเดี๋ยวฟันก็สิได้ขายของคือกันเด้อบัดพี่น้อง ขายของเดี๋ยวมาเบิ่งทีมงานต่อ
นะคะ
ไล่ดีๆเด้อเจ้าเอาเบิ่ง
อัน ไล่ดีๆก่อน
บ่แม่นไล่ลูกค้าบ่ไล่ลูกค้าเด้ไล่เงินเด้
บ่แม่น ไล่เหียงซะก่อนมั้ง
<laughs> อ๋อไล่เมี่ยงนะครับ อ้าวแผนกเฮ็ดครับพี่น้องเอ้า
มาทายตอนเจ็ดเนี่ย
<laughs> กล่องมาใส่ว่าดีอันนี้
นัว
คั
ตกใจกล้อง ตกใจกล้องสิ
นสิเก็บขึ้นก็จังไดอยู่นะกล่องมาถ่ายพอดี <laughs> อู้ยได้จักตัวละอันคุณแม่มื้อนี้
ได้10 โตจ้า
ป๊าด เดี๋ยวฟันโฮมมานี่สิได้เซาค่ะสิได้ให้เซาทีได้บัดนี้ขายดีเกินหน้าเกินตาแล้ว
เช้าที่อัน นั่นเหรอจ้า
อืม
ก็เปิดร้านให้ยามมื้อเช้า
เออ
อันมื้อใดตื่นเช้า
อันมื้อใดตื่นเช้าพร้อม
อันมื้อใดตื่นสาย
<laughs>
เอาเปิดเอา
ขอบคุณเอื้อยคนสวยมาซื้อของ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอไว้นำ <laughs> สุดท้ายต้องคนเอาเด้อพี่น้องตำบ่ได้มันสิมุน
กินอร่อยอร่อย40จ้า
50 60 บาทค่ะ อันนี้น้ำหนัก50 บาท
เอาไล่เงินดีๆ ฉันจะตบนะ
ฉันจะตกอย่างเดียวฉันน่ะ
<laughs> ฉันจะประหลงปุงปิงไม่ได้นะ
ไม่เจอสิโต
ตำอะไรนะแบบนี้ทำไม40
ตำป่าค่ะ
ตำปลา40 บาทครับผม
พี่น้องสอนเลยป้าตำป่าที่เสียง40 บาท
เอ้ย
ป้าอีหลีจ้ะ
ปลาอีหลี
มีหอดหญ้าพี่น้อง ตำปลา เว้าหยอกเด้อ
ใส่ผักติ้วแล้วมาครับ
ของที่ 60 ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ะ
ผักติ้วบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ใส่แต่ว่าคนติ้วเองอยู่
ขอบคุณจ้าพี่
แผนกเติมทานพี่น้องเอาไปแผนกเติมทาน
สั่งกันเลยได้จะเอาไปส่งโรงเรียนก็ได้
เติมหมดทุกอย่างครับ
โอ้ ลืม
อันไล่รู้กับเสียกันได้รู้
ขอบคุณนะครับพี่ เอาเติมพี่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ใช่คุณครูค่ะ
เอาคุณครูตัวนี้
คุณครูสั่ง แม่นคุณครูสั่ง
โอ้ยสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครูยัง
<laughs> ทำไมถึงมาโรงเรียนสายบ่ว่าแม่น <laughs> แผนกเติมทานครับ ผู้ซอย เป็นสร้างกับเป็นผู้ซอยสร้างบ่นี่เป็นครูเป็นครูซอยสอน
ว่าล่ะ
เป็นตำรวจกับเป็นตำรวจบ้าน
แม่นครับพ่อได้อ้างก็เป็นพ่อกระเทือนนี่ครับ
<laughs> โอ้ยหัวนัวหัวม่วนครับพี่น้องโอ้มันขึ้นแหล่ว่าทั้งพุ่นแล้วนะ
อันนี้แหละ
ฝน
บอกว่ามันเลี้ยวเบื้องหน้าข้างนี้แล้วรถ
บ่แม่น
เอ้าสิมาโตอีหลีบ่
จังว่านั่นแหละอู้ปลาเผาพี่น้องขออนุญาตพี่ให้เบิ่ง อุ่นๆเลยเด้นี่ครับร้อนๆอุ่นๆบ่ข่อยหิวข้าวแล้ววะนี่ <laughs> งานย้อนคืนก่อนบัดนี้ อ๋อเพิ่นมาสั่งของไว้กำลังสิส่งมอบ
นางเป็นกระได คิดเงินคนลงอยู่เลย
<laughs> ทอนดีๆเด้อทอนให้มันถูกเด้อนะ
จ้า โอเค ขอบคุณค่ะ
น้ำโค้กก็มีเด้อครับอยู่ในร้านเย็นๆ <laughs> เห็นแต่ปลาเผากับตำบักหุ่งขายได้เว้ย
ใส่ท้ายแน่ค่ะนมมันแห้ง
เห็นบ่
นมแมงแห้ง
เออนมแม่ นมตาเสือ พี่น้อง เห็นพลังงานหยังบ่น่ะ ว่างว่างว่าง มามีตำส้มตำอีกแล้ว นั่งถ่าในเฮือนเด้อบักหล่าเด้อ มามีกำลังสิตำส้มตำ <laughs> ตำหยังอีกกว่านี้
ตำป่าค่ะ
ตำปลา
จ้า
ตำปลาจักบาท
ตำป่า40 บาทจ้ะ
<laughs> ทบทวนความจำจักหน่อยครับ
เพราะว่าเข้ามาเดี๋ยวทายตอนเหนื่อย
ครับผม
เพราะว่าเรายุ่งด้วยค่ะ
ตอนนี้แบบครึ้มแบบเอาเลย ตอนนี้บรรยากาศ34องศาวะ
34 องศา ก็จังฝนสิตกนี่แหละพี่น้องค่ะตลาดก็เริ่มเต็มแล้วเด้เอ้ายังไงว่าแดดจ้าออก
เอ้าแดดซ้ำ ตลาดเพิ่นกำลังตั้งของครับพี่น้อง เอาปิดท้ายด้วยโคกนี่ก็แล้วกันเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามครับพี่น้อง
แม่ร้านก็มาน้ำได้พี่น้องเห็น
เห็นแล้วหนูลิงลิงลิงนะ
เห็นตอนไหนคะ
ป๊าปี้พาไปดูแล้ว
นี่พาไปดูแล้วเหรอ
ใช่
ตื่นเหรอเนี่ยน่ะนอนตื่น
โอ้ยตื่นแล้วไปกวนเขาก็ลุกตัว อ้าวเสร็จแล้วครับหนึ่งครก
ใส่ดองแดงด้วย ดองแดงพี่ต้อมอยากกินได้เดี๋ยวทิพย์ส่งแม่พี่ต้อมเด้อ
อย่าลืมเด้อเอื้อยเพิ่นบ่ใส่ถั่วงอกเด้อ
จ้า พี่ต้อมอยากกิน
คุณต้อมอยากกินดองแดง
พี่ต้อมบอกส่งมาให้พี่แน่อยู่ฮ่องกง มันสิบ่สมก่อนสิ
โอ้
สแกนไฟได้อยู่บ่ ได้อยู่จ้า
ได้ครับผม ตักใส่ถุงครับพี่น้องเตรียมส่ง โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาพามาเบิ่งบรรยากาศแบบอนอัว
ทั้งหอนทั้งจับทั้งเหงื่อ
<laughs> บรรยากาศขายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอ๋อ เว้าก็บ่ค่อยคล่องปานใดเด้อครับพี่น้อง ยังดันกันอยู่แข้วก็ได้ เอาครกนี่ก็มีอีก ครกที่สอง
พวกนี้ตำธรรมดา
ตำธรรมดาครับ พามาสั่งพอดี เอาจั่งซั้นล่ะ
จ้ะ
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับ
เดี๋ยวรอบหน้าสิถ่ายแบบเต็มที่ตอนเที่ยงให้เบิ่งอีกคือเก่าถ้ามือบ่ว่างถ่ายก็สิ
ครับผม
ตั้งกล้องพี่น้องว่าตั้งกล้องไว้ก็ได้
บ่อ๋อ โอเคซั้นน่ะสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ